ใครที่มีอาการชาปวดแสบปวดร้อนที่ฝ่ามือ ถ้าอยากเบาขึ้นต้องทำตามนี้ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดบันทึกให้ด้วยนะคะ แชร์ไปให้กับคนที่มีอาการชามือปวดแสบปวดร้อนแบบนี้อยู่ เพราะว่าวันนี้เรามีท่าบริหารดีๆมาฝากกันค่ะ โดยหลายคนนะคะ มักจะมีอาการชาที่บริเวณนิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง แล้วก็นิ้วนางครึ่งนิ้วค่ะ หรือบางคนอาจจะรู้สึกยิบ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 ตรงนี้ได้นะคะ ซึ่งสาเหตุนะคะ เกิดจากการอักเสบภายในอุโมงค์ของข้อมือของเรานะคะทำให้มีความหนาตัวขึ้นจนไปทับเส้นประสาทเลยเกิดอาการชาขึ้นได้ค่ะ สิ่งที่แก้ได้เบื้องต้นเลยนะคะ ก็คืออาจจะใช้มือเราเนี่ยไปจุ่มกับน้ำอุ่นจะช่วยคลายกล้ามเนื้อแล้วก็พังผืดที่เกิดขึ้นตรงนี้นะคะ ก็จะทำให้อาการชาของเราเบาลงค่ะ และอีกท่าหนึ่งนะคะที่สามารถทำได้ง่าย ๆ เลย ก็คือให้เรายืดแขนข้างที่มีอาการชาไปด้านหน้าแบบนี้ แล้วใช้มืออีกข้างหนึ่งจับที่ปลายมือค่ะ กดลงไปแบบนี้นะคะ ให้รู้สึกว่าตึงๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันชามากเกินไปเราก็สามารถย่นระยะมาได้นะคะ ค้างไว้สักประมาณ 15 วินาทีนะคะทำไปเรื่อยๆสักประมาณ 3-5 รอบนะคะ หรือจนกว่าอาการชาจะดีขึ้นค่ะ ค่อยๆทำนะคะ ไม่ต้องรีบหรือว่าออกแรงเร็วนะคะ เพราะอาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บได้ค่ะ แล้วสำหรับใครนะคะที่ลองยืดแล้วมันไม่ดีขึ้น แล้วสนใจอยากทำกายภาพบำบัดกับเรานะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่กายสิริคลินิกกายภาพบำบัดหรือกดโทรมาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ